สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคน ผมแซมรถหมดสัญญาเช่านะครับ วันนี้แซมมาแนะนำรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เข้ามาเมื่อเช้านี้เลยนะครับผม 2 คันนะครับล็อตนี้เข้ามา 2 คันนะครับ เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง 2.4 เป็นตัว G นะครับ 2.4G ตัวท็อปสุดนะครับ เกียร์ธรรมดาขับ 2 นะครับ ปี 2019 ทั้ง 2 คันเลยนะครับ 2 คันนี้นะ 2019 เป็นแบบไม่มีหลังคาแครี่บอยนะครับ รถสวยทั้ง 2 คันเลยนะครับ มีเลขไมล์ 91,900 กับเลขไมล์ 88,000 นะครับผม นี่ 2 คันนี้เลยนะ เป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะ มาดูคันนี้ก่อนเลยดีกว่า คันนี้นะครับกท 8487 นะครับ เลขไมล์ 91,900 นะครับ นี่ คันนี้สวยปิ๊งเลยนะครับ เดิมทุกจุดน็อตไม่ขยับนะครับดูก่อน ตัวท็อปสุดตัว G นะครับ ได้เป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ LED รวมไปถึงตัว Daytime Running Light ด้วย รวมไปถึง ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับผม นี่สวยมาก คันนี้บอกเลย สวยเลย มาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ากันนิดนึง นี่ดูก่อน เนี่ยสติกเกอร์เห็นไหมเดิมๆเลยเนี่ยเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบๆซินต่างๆนะครับ หรือว่าตัว mark เนี่ยครบเลยนะครับนี่ตะเข็บเนี่ยเห็นไหมตะเข็บไม่ขยับเลย เล็บจิกไป เนี่ยรอยเล็บแซมเห็นหรือเปล่า เนี่ยรอยเล็บแซมอยู่เลยนะครับผมดูหัวน็อตเนี่ยไม่ล้มนะ หัวน็อตไม่ล้มนะ นี่ก็เป็นตัว L ให้ดูก่อนเนี่ยตัว L นะครับ ชัดเจนเนี่ยซอกข้างในนะน็อตแก้มสวยมาก เนี่ยดูห้องเครื่อง อันนี้คือยังไม่ล้างก็ยังสะอาดแล้วนะครับ เนี่ยยังไม่ล้างเลยรถเพิ่งเข้านะ แผ่นเพจสติกเกอร์ครบๆนะ หมุดไม่ขยับนะครับผมดูแก้มก่อนเนี่ยแก้มสวยมากเลยนะครับ รวมไปถึงดูซอกด้านในเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ด้านนี้นี่นะครับผมคานเดิมๆคานไม่เงานะครับผมถ้าเงาเงาเนี่ยแสดงว่าเปลี่ยนคานมาแล้วเนี่ย หัวน็อตดูดำสนิทเลยไม่ล้มเลยนะครับเนี่ยพุกยึดต่างๆตัว L ชัดเจนเนี่ย mark จากโรงงานเห็นไหมโคตรชัดเลยเนี่ย mark จากโรงงานเนี่ยน็อตที่ยึดกับตัวคานหน้ากับหม้อน้ำเนี่ยเห็นไหมไม่ขยับเลยพุกยึดต่างๆเนี่ยสติกเกอร์โตโยต้าเนี่ยรอย mark จากโรงงานยังอยู่เลยเนี่ย mark ต่างๆเนี่ยนะเนี่ยดูฝั่งเนี้ยชัดมาก แล้วก็ตัว R นะ เนี่ยดูน็อต เนี่ย เห็นไหมมีสีแต้มจากโรงงานอยู่เลยนะ สวยมากดูคานล่างก่อน เนี่ยคานดำสนิทเลย สวยครับคันนี้บอกเลยสวย ดูด้านในเห็นไหมเนี่ย อาร์คอยู่เลยนะเม็ดอาร์คอยู่เลยนะครับผม ดูหัวน็อตที่เครื่องยนต์เห็นไหมไม่มีสนิมเลยเนี่ย9 เดือน 7 ปี 2019 นะครับผมที่เครื่องยนต์ที่เขา mark เอาไว้นะ ดูอีกฝั่งหนึ่งไม่ล้มนะ นี่สติ๊ก ปั๊มโลโก้โตโยต้าชัดเจน หม้อน้ำสะอาด เบรก ABS สวยงามดูห้องเครื่องสะอาดมากนะสวยงามอ่ะดูเพจก่อน เนี่ย แก้มเกิมสวยมาก เนี่ยตัว R ชัดเจนมากนะ สวยมากคันนี้บอกเลยสวยเลยนะครับผม มาเดี๋ยวดูความหล่อเต็มๆก่อน อ่ะ เนี่ยดู เนี่ย สวยเลยนะครับนี่ เลขไมล์ 91,900 นะครับ แล้วก็คันนี้แถมยังได้ในส่วนของยางใหม่ด้วย เนี่ยดู หน้ายางมันยังลึกอยู่เลยเนี่ยนิ้วแซมสอดไปเนี่ย คันนี้ได้ยางปี 2022 ด้วยนะได้ยางใหม่นะสัปดาห์ที่ 32 นะครับ ยางของดันลอปนะครับขอบ17 นิ้วนะครับผมตัวนี้ มือเปิด รวมไปถึง กระจกมองข้างกับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ นี่ ดูน็อตแก้มก่อนเนี่ยนะสวยไหมเนี่ยสวยมากเลย นะครับ อันนี้เป็นตัว 2.4 ตัว G นะครับผม จะได้ในส่วนของแผงข้างเป็นแบบหนังรวมไปถึงเบาะหนังด้วยนะครับ ฝั่งคนขับจะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมได้เบาะไฟฟ้านะ ตัว G จะเพิ่มเติมเข้ามาคือในส่วนของตัว tweeter คู่หน้านะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับหรือตัวเสียงแหลมนะครับเข้ามานะครับผมถุงลมนิรภัย2ลูกนะครับผม แอร์เป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะอัตโนมัติเลยกดเข้าไปเนี่ยชึ่งอัตโนมัติเลยแต่ว่าไม่ได้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ส่วนหน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลัง นะครับแล้วก็ระบบนำทางนะครับต้องมี SD card ด้วยนี่อันนี้เราถอดเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวหาย นี่ SD card จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะตรงนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับตัวนี้เป็นระบบสัมผัสแล้ว โชว์กล้องหลังด้วยเดี๋ยวแซมทำให้ดูนะ แล้วก็มีที่เสียบในส่วนของตัว USB กล้องบันทึกหน้านะครับเชื่อมต่อได้เลยนะครับผม เป็นเกียร์เดินหน้า6 สปีดนะครับผม แล้วก็ช่องเก็บตรงกลางเนี่ยมันจะมีเหมือน ที่ชาร์จอะไรเพิ่มเติมอยู่นิดหน่อยเนี่ยจะมีช่องเนี่ยชาร์จอยู่เหมือนเป็นปลั๊กเดี๋ยวแซมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำเนาเล่มนะครับรถปี 2019 นะครับจดนั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุก150แรงม้า 2,400 ซีซีนะครับผม เบาะฝั่งคนขับไม่ล้มเลยสวยมากดูเนี่ย ซอกเซอร์ก็สวยอยู่เห็นไหมน็อตด้านในอ่ะ ไม่มีสนิมเลยนะครับ ดูในส่วนของนี้ก่อน เนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผมสวยสวยๆเลย นะ มา ด้านท้ายนะครับสวยงามได้แอร์ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะ ตัว 2.4 ตัว G ตัวท็อปนะครับมีที่เท้าแขนวางแก้วได้ 2 ตำแหน่งนะ ผ้าหลังคาถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับ ผ้าหลังคายังสะอาดอยู่ นะครับ ดึงดู สวยงามนะชัดเจนสวยงามนะ แล้วก็กระบะท้ายอย่างที่แซมเคยบอกเวลาดู เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยเม็ดอาร์คยังอยู่สวยงามยังอยู่เลยนะครับผม เดิมๆทั้งคันแซมรับรองครับ เนี่ยดูคัสซี ไม่มีสนิมเลยอันนี้เป็นดินเฉยๆนะดินนะ เนี่ยเป็นดินเนี่ยคัสซีสะอาดมากนะ ลองมุดดู เนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่สนิมนะครับเป็นขี้โคลนนะครับเนี่ยเป็นขี้โคลนเฉยๆนะครับ ลองดูท่อไอเสียฝั่งนี้ดิ เนี่ยขาวจั๊วเลยสวยงามมากนะครับผม นี่ครับตัว G ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองด้านหลังจากโรงงานเลยนะครับนี่ ไม่มีแคลรี่บอยนะครับคันนี้แม็กไลเนอร์แท้จากโตโยต้านะครับ เนี่ยดู mark จากโรงงานอยู่เห็นไหม mark อยู่ครบๆเลย เนี่ย CL เนี่ย รอยเม็ดอาร์คอยู่ แล้วก็ดูตะเข็บเนี่ย ชัดเจนนะครับเนี่ย หน้าตาซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนกันเลย CR นะครับ รอยอาร์คอยู่ครบเลยเดิมจริงๆเดิมสนิทไม่เคยทำสีเลย เนี่ยเลขคัสซี ชัดมากไม่มีสนิมเลยนะครับเดี๋ยวลองก้มดูคานด้านล่างหน่อย เนี่ยเห็นไหม คานสวยมาก คานสวยมากเลยนะครับไม่มีสนิมนะ สวยๆเลย สวยมาก อ่ะลองดึงดูเนี่ย สวยๆเลย สติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้นะจากหน่วยงานตามนี้เดี๋ยวลอกออกให้นะครับผม ดูแก้มฝั่งนี้ก่อน เนี่ยแก้มสวย แผงข้างก็ เป็นอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับกระจก พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เป็นแบบเบาะไฟฟ้านะครับเฉพาะฝั่งคนขับนะครับเฉพาะฝั่งคนขับนะ สวยอยู่เห็นไหมสวยอยู่เลย สติกเกอร์สวยงามมากนะ ดู อึ๊บเนี่ยโอ้โห เม็ดอาร์คสวยมากเลยเต็มๆเลย เนี่ย เดิมสนิทไม่เคยเคลมสีเลย กุญแจมีให้2ดอกด้วยนะคันนี้นะครบๆนะครับผม เดี๋ยวลองดู เลขไมล์ 91,909 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม ประวัติเข้าศูนย์ครั้งต่อไปเข้าเช็คระยะที่ 96,000 กิโลเมตรนะครับนี่ 96,000 กิโลเมตรนะคันนี้ ประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนนะครับ ด้านซ้ายจะปรับในเรื่องของหน้าจอ วิทยุ ส่วนด้านขวา ปรับในส่วนของหน้าจอผู้ขับขี่ เนี่ยเราก็เลื่อนเลื่อนเอาเนี่ยแล้วแต่เราจะเลือก เนี่ยสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับผมเนี่ยตั้งค่าได้อยู่ นะครับผม นี่เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู กล้องหลังมาพร้อมกล้องหลังเลย นะครับเป็นระบบสัมผัสนะ กด
ผิดพรบคอมพิวเตอร์
นี่นะหรี่เสียงก่อนนี่นะ
นำเข้าข้อมูล
แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับแต่ว่าไม่แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะแล้วก็จะมีปลั๊กที่แซมบอกเนี่ยมันจะเป็นปลั๊ก ที่เท้าแขนเนี่ยปลั๊ก เสียบหรือปลั๊กไฟบ้านได้เลยเนี่ย100 วัตต์ 220 โวลต์นี่ปลั๊กไฟบ้านเลยนะ สวยปิ๊งเลยคันนี้บอกเลยสวยมาก นะครับผม มาต่ออีกคันหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่ง เลขไมล์คันนี้ 88,000 นะครับผมคันนี้แบบ 88,000 คันนี้ก็สวยเหมือนกันครับ นี่นะ 88,000 นะครับผม แต่คันนี้ต้องมีเก็บงานเนี่ยกันชนด้านหน้าแล้วนะครับผม แต่ว่าในส่วนของพวกน็อตต่างๆก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกัน เนี่ยสวยงามเหมือนกัน นะครับซอกเซิร์กสวยงามเหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ยนี่ก็สวย สติกเกอร์มอกชัดเจน นะครับรอย mark ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับตัว L ฮุกยึดสติกเกอร์ เนี่ยตัว L เนี่ยรอย mark โรงงานเหมือนกัน เนี่ยเหมือนกันนะครับผมคานก็สวย เหมือนกัน นะครับ อันนี้เครื่องยนต์7เดือน8ปี19เหมือนกันเลยล็อตเดียวกันนะครับเนี่ยเหมือนกัน สติ๊กปั๊มโลโก้โตโยต้าแก้ม สวยเหมือนกัน เนี่ย ฝาเดิมๆเหมือนกันนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบๆเหมือนกัน นะมาปิดก่อน <coughs> นี่นะ แต่ว่าคันนี้แซมแจ้งก่อนนะคันนี้แซมแจ้งก่อนยางจะได้ยางปีเก่ากว่าปีหนึ่งเป็นยางของไฟสโตนนะได้ยางปี 2021 นะ ยางปี 21 นะคันนี้ยางปี 21 นะครับผม ภายในก็เป็นเหมือนกัน เบาะก็นิดหน่อยยับนิดหน่อยนะยับนิดหน่อย ซอกก็สวยเหมือนกันนะครับผม นี่นะเป็นล็อตเดียวกันนะครับภายในก็เป็นเหมือนกันนะครับ ดูสำเนาเล่มก่อน เนี่ยปี 19 เหมือนกันเลยนะครับผม 150 ม้าดีเซล 2,400 ซีซีเหมือนกันเนี่ย นะครับเหมือนกันทุกอย่าง นะครับผม เป็นเหมือนกันเลย ให้ดูซอกนี่ก่อนเนี่ยนี่ก็ท้ายเดิมๆเหมือนกันเช่นกันเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ นี่นะครับ ลองดึงดูเห็นไหมสวยเหมือนกัน เนี่ย แซมลืมดึงด้านหน้าให้ดู สวยเหมือนกันนะครับผม เนี่ยคัสซีนี่ก็สวยนะครับสวยเหมือนกันเลยเนี่ยสวยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับหัวน็อตก็มีรอยเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย ดูช่วงล่างเนี่ยสวยเหมือนกันเห็นไหม สวยเหมือนกันนะครับผม ตัว G เหมือนกันนะครับ นี่ท้ายก็สวย นะครับ 4R เห็นไหมชัดเจนนะครับน็อตสวย คัสซีสวยเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ สวยงามเหมือนกันนี่นะ 4L นะครับรอยอาร์คอยู่สวยงามนะครับผม เลขตัวถังชัดเจนเหมือนกันนะครับ ช่วงล่างสวยเหมือนกันนะครับผมของคันนี้ ลองดูคานเนี้ยสวย ไม่มีสนิมเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ลองดึงดู เนี่ยเต็มเต็มเหมือนกันรอยอาร์คอยู่นะครับ เนี่ยซอกนี้คันนี้ก็สวยนะครับเนี่ยคันนี้ก็สวยสติกเกอร์ก็สวยมี พลาสติกมันหลุดเล็กน้อยไม่มีผล แต่ยังเดิมๆอยู่นะครับยังเดิมๆอยู่นะครับผม เนี่ยแก้มก็สวยเหมือนกันนะครับ เนี่ยคันนี้เลขไมล์ 88,000 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม อันนี้ต้องเช็คระยะแล้วยังไม่เกินระยะมาแล้วต้องเช็คระยะแล้วนะครับผมคันนี้นะ กุญแจรีโมท2ดอกเหมือนกัน นะครับผมก็ใครสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะอันนี้มี ย่นนิดเดียวนะคันนี้ลบปีกล้มนิดเดียวนะครับผม ใครสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับใครก็ชอบกทไหนก็เลือกแบบนั้นนะ84 89กทนี้ เลขไมล์ 88,000 นะครับส่วน 84 87 คันนี้เลขไมล์919 นะครับแต่ถ้าส่วนตัวถ้าให้แซม เลือกให้แซมตัดสินใจเนี่ยแซมขออนุญาตเลือกเป็นคันนี้นะ 84 87 แซมมองว่าได้ยางใหม่กว่าปีหนึ่งนะครับผมแล้วก็แต่ว่าช่วงล่างคันนี้ สวยกว่านิดๆเหลื่อมๆกว่ากันนิดเดียวนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมใครถูกใจคันไหนก็จัดไปคันนั้นได้เลยนะ สวยทั้ง2คันเลยนะครับผม ยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ4ประตู 2.4 ตัว G นะครับผม 2.4 ตัว G ตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะใครสนใจโทรมา 0863543692 นะครับ 0863543692 ไปแล้วนะครับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ